ไป มึงเอาอะไรไปบ้างอะ
ก็
Thermo กูเอา อี เอ็ม เอฟ แล้วก็อืม อะไรอีกดีวะ ก็
เนี่ย
ถ้าเราไปหาผีก่อน
มึงเอาสมุดไปก่อน
เออ สมุด สมุด ไป
เตรียมเตรียมของไอ้นี่ก่อนคือมันต้องวางใช้เวลา ต้องลองหาดู บ้าน
อันนี้ได้เอา Spirit Box มาปะ
ไม่เอาปะ
เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเดินไปหยิบ
ยี่สิบ
เปิด เปิดอันนี้ก่อนไหม ไฟ คัทเอาท์ ไม่ได้อยู่ข้างล่างนะ แสดงว่า
เดี๋ยว
อยู่ตรงโรงรถ
เดี๋ยวเจน
ฮะ
ปิดไฟ
โอเค อ่ะ ไฟมันเปิดแล้ว
ที่ไฟดับ กดกดอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ เฮ้ย ตรงนี้สอง เฮ้ย มันเร่งเครื่องว่ะ
นี่ไง นี่ไงจริงด้วยที่กูบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวแล้วก็มีคนปิดไฟใส่กูกูเลยงงที่ว่ามึงมึงปิดคัทเอาท์เหรอเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ยแถวเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยสิบหก ข้างนอกยี่สิบตรงนี้ยี่สิบ ตรงนี้สิบแปด
แต่ทางที่ดีเอาเป็น เอาเป็นห้องเลยจะดีกว่า ขอแบบชัวร์ๆ
คือ
เพราะว่าผีมันคงไม่เกิดทางเดินแล้วตอนเนี้ย
ใช่น้ำไม่ใช่ สิบไม่ใช่เนี่ยตรงตรงห้องเนี้ยแถวห้องเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยสิบเจ็ด
ไม่ก็อยู่ตรงเนี้ย เนี่ย มันก็อยู่แถวเนี้ย
ตรงไม่ไม่ตรงนี้ยี่สิบ ไม่สิบหกละ
อ๋อ
สิบห้า
ไม่ ต้องรอเปล่า เนี่ยห้องเนี้ย
แปด
ลองเช็คห้องนี้อีกทีนึง
เจ็ด ห้องนี้ยี่สิบ ยืนรอแป๊บนึง เจ็ด ยี่สิบยี่สิบแถวๆเนี้ย
เฮ้ยมีกระดูก มีกระดูก ถ้ามีกระดูกก็ต้องมี
เจ็ดหรือยี่สิบ
โอยจามีปะ ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวกล้องมาถ่ายก่อนแล้วกัน
รู้สึกว่ามันอยู่แถวนี้เว้ยเนี่ยตรงเนี้ย เพราะมันมีคนปิดไฟกูตรงเนี้ยไฟเนี้ยเลยอ่ะ เปิดไฟไว้อ่ะ
ได้ได้แป๊บนึง
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
ที่อะไรวะ
กระตุก
ที่อะไรวิ่งผ่านกูไป
เอามีแบบวิ่งผ่านด้วยเหรอ
มันเห็นมันเห็นเป็นเหมือนเงาแบบเงาลูกบอลกลมๆแบบวิ่งแบบปุ๊บผ่านประตูเนี่ยเนี่ยประตูเนี้ย
อืม ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวมันสิบแปด
เดี๋ยวกูถ่ายกระดูกก่อนนะ
แต่มันมีมันมีคนมาปิดไฟกูตรงนี้เว้ย เนี่ยตรงนี้เลยอ่ะกูเลยถามมึงว่ามึงปิดคัทเอาท์เหรอ
ไม่ไม่กูยังไม่ได้แตะขัดเอาเลย จะไปดูไงว่ามันเปิดหรือปิดอยู่
เออ พอพอมึงพอมึงบอกว่าเออกูดูตรงรถแป๊บแล้วกูก็อยู่ตรงเนี้ยคนเดียวเว้ยเนี่ยอยู่เปิดเปิดประตูนี้เสร็จปุ๊บไฟดับ เนี่ยมันอยู่แถวเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยสิบเก้าตรงเนี้ยแถวแถวเนี้ยแถวแถวที่เราเดิน ตรงนี้ยี่สิบ
อันนี้ก็ยังไม่แน่ เอาเอามันกระพริบไฟในห้องนี้
ห้องนี้เหรอ
เออ เมื่อกี้มันกระพริบไฟ Give us a sign แป๊บนึงนะ ตอนนี้เหลืออีกสามสิบหก วินาที ประมาณสามสิบแหละ แล้วก็เอา คลิปเอาไฟฉาย ยู วี มา เอากล้องมาเตรียมเลยก็ได้นะ เฮ้ย มี fingerprint มี fingerprint
โอเค มึงทิ้งมึงทิ้งไฟมึงทิ้งไฟแล้วก็ถ่ายไปอะ
อ่าได้ได้ได้
ทิ้งไฟแล้วกูเอง เอา อ่าดอท
แชะ
ไม่ได้ อ่า ก็ควรเอาไม้กางเขนไปโยนก่อนไหม
อันนี้ก็เมเจอร์นะ แต่ก็อย่าประมาท เอามาโยนก่อนก็ได้ อ่าแต่มี fingerprint ละ ได้หลักฐานหนึ่งหลักฐาน fingerprint โอเค แหมมีเล่นประตู แต่ยังไม่ชัวร์นะผีอยู่ห้องไหนอะ ลองเอา motion sensor ไปแปะก่อน แถวทางเดินนั่นแหละ
เอามาอีกก็ได้เออมือกูเต็ม
อ่าโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาของอะไรที่ต้องเตรียมพร้อมแปะ เอา
ไหนๆ E ไอ
ไปนี่
ยู วี เนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้โยนทิ้งก่อน
เอาพวกเอาพวกที่มันต้องแปะเอาไปเอาไปแปะ
เดี๋ยว เออ
อ่า
ไป
เอาดอทไป
เดี๋ยวกูเอากล้องไป
เอาไอเอาเอาเอา เอาเป็นปิดไปด้วยเอาไปโยน
อ่ะได้ได้
อยู่ได้บ้าง เอาไปโยน เอาหยิบกล้องไป อยู่หรือเปล่าดิแล้วกล้องมึงไม่หยิบไปด้วยอ่ะ
กูเต็มแล้วอ่ะ
จะตั้งไว้ทำไม
แป๊บนึงกัน
เอาเหรอ
เอา crucifix ไปวางกัน
โอ้แปะแล้วมอง
อ่ะวางแม่งตรงนี้เลย แต่ก็น่าจะอยู่ห้องนี้แหละมั้งนะ เนี่ย ห้องนี้สิบแปด สิบห้าแล้ว สิบสี่ ประมาณสิบแปด
เออแม่ง
สิบเจ็ด สิบสี่
แล้วก็
ประมาณนี้แหละ ห้องนี้แหละ น่าใช่ อ่ะ เอาไปลึกๆหน่อย
อ่ะเจ๊เอา ไม่น่าไม่น่า
อันนี้เรา เออ โอเค เดี๋ยวหยิบกล้อง
มึงถือ crucifix ได้เพิ่มป่ะหรือว่าสองเต็ม
Crucifix เหรอ ตอนนี้ก
เออู
ขาดอีกช่องหนึ่งอะ
เห็นป่ะ
ไม่ไม่ Crucifix เอาไป
เออเอาเอาเอา
เอาไปวางแล้วอันหนึ่ง
เอาต้องเร็ว เติม crucifix อ๋อ ไม่ไม่กูถือไว้ crucifix ไป มึงเอามึงเอาอะไรไปดีอ่ะ
เฮ้ย เล่นประตู
ไม่ต้องแล้วมั้งมีอะไรต้องเอา ตู้ไหน
ประตูไหนวะ เล่นตรงไหนเนี่ย
เฮ้ย ไฟไฟกระพริบอะไฟเมื่อกี้ไฟกระพริบอะ
เฮ้ย ดังดังดัง
ป่ะ
อี เอ็ม เอฟ สามนะ ห้องนี้แหละ เอ้า สรุปมันเล่น มัน แล้วมันเล่นตรงไหนวะ
ประตูข้างในเปล่า เดี๋ยว เฮ้ยเจ็ด
ฮะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนที่เราเข้าไปผีขึ้นผีขึ้นเจ็ด ที่มันดังตีดจาก เอ่อเอา
ขึ้นเจ็ดเหรอ มันติด crucifix อะมั้ง
เออเจ็ด ดังขึ้นเจ็ด เอ่อเอา spirit box แล้วก็ไม่ใช่ไม่ได้เอาดีมัวไป spirit box ก็
เออ ลองเอาไปพูด
มึงเห็นปะเปิดเปิดบอลเห็นปะ
ดู ดูกล้องอยู่ ghost orb ยังไม่มีนะ
เจ็ดมึงว่างถึงสองมือป่ะ
ใช่ กูว่าง
มาสติ๊กเรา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 มี quest มาสติ๊กอยู่
อ่ะ ได้ได้ได้ เอ้ย มึงต้องเอาเทียนไปจุดด้วยนะ
ฮะ จุดเทียนด้วยเหรอ
เนี่ย เนี่ยมันมี quest เทียนด้วย เอาไปจุดในห้องผีอ่ะ แต่แต่กูมีไฟแช็กแล้วนะถือเทียนมาก็ได้
อ้าวไฟปิด
ไป
ปิดไฟ
ไม่ กูปิดไว้ก่อนนะ โอเคกูจุดแล้วนะ
Happy birthday ให้กูหน่อย Happy birthday ให้กูหน่อย
Happy birthday to you Happy birthday to you
เออ
เฮ้ย ของร่วง
Happy birthday เดี๋ยวกูวางแล้วมึงจุด
โอเคอ่ะไฟแช็ก
Happy birthday
อ่ะ ได้ได้ได้
Are you hear me?
Hear me? Are you hear me?
Are you hear me? เอ่อ Give me something.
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 Hello.
Hello, are you hear me? I'm friendly.
I'm very
Are you friendly?
friendly.
เฮ้ย
เงาใครวะ พ่อมึงไงเหี้ยเป็นเงาเลยสัตว์
ฮ่าฮ่ามาเป็นเงาเลย
เหี้ย กูงงไอ้ที่ไม่ใช่เงาไม่ใช่เงาเพื่อนด้วย เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ย
เออ
Are you hear me?
Are you hear me?
เงาขาวๆใช่ปะล่ะ
เนี่ยเนี่ยเดินไปแล้ว ไม่ไม่เงาสีดำเว้ยเพราะมันเดินผ่านไอ้ตรงจุดไอ้ไอ้จุดก่อน มึงเห็นเป็นเงาแบบเงาครึ่งตัว เงาครึ่งตัวแม่งเดินผ่านไป
Are you hear me? Are you hear me?
ออกมาก่อนเดี๋ยวาปะ
เดินทิ้งไว้แล้ว
ไปดู Ghost Orb เอ้ย ปิดไฟ ปิดไฟในห้องก่อน
เออไอ้เหี้ยไม่เห็นมันเห็นเป็นเงาจริงเว้ยเห็นเป็นเงาแบบเงาเงาสีดำอ่ะแต่ว่าเป็นเงาครึ่งตัว มันไม่ใช่เงามันมันแบบไม่ใช่เงาเพื่อนอ่ะ กู
โอเค
ไม่เห็นเลย
ตอนนี้ยังไม่มี ลองเราเราจะลองแบบอีกกล้องหนึ่งอ่ะ
แล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
หันแบบเข้าไปในห้องอ่ะ
ปินก็ปินแล้วหนึ่งแล้วมีอะไรอีกวะไม่มีอะไรแล้วใช่ปะ
ยังยัง ลองเอาอุณหภูมิวัดใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะ อยู่ในนั้นแหละ
ลอง ลอง
เฟสผ่านหมดแล้ว โอเค หึ
เดิน
ผีเดิน
เดี๋ยวมึงเดินสองจุดเลยเหรอ ใจเย็นดิ โลหมอ
มันก็อยู่แค่ในนั้นแหละ
มันน่าจะเดินออกมาดูซิว่าเราไป
เนี่ย ตืดตืดอ๋อคือมันเดิน
เนี่ยมันเดิน
มันเดินจากข้างในแล้วออกมาข้างนอกเว้ยแล้วก็กลับ
มันเดินแบบ เออออกมาข้างนอกแล้วเดินกลับเข้าไป เดินแบบเดินเดินหาแล้วก็ออกมากลับ
เพราะตอนแรกที่มึงเจอมันเจอตรงไอ้นี่ตรงหน้าต่างใช่ปะล่ะ
เออตรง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 เนี้ยกูเจอตรงตรงไอ้ตรง
เออ
ตรงที่ปิดไฟอ่ะ
อ่า
มันเดินมาปิดไฟเราก็เดินกลับเข้าไปแล้วก็กูเจออีกทีก็อยู่บนที่นอนเงาบนที่นอน
ก็ตามนั้นแหละก็หัน กล้องอีกตัวหนึ่งเข้าไป
แต่รู้สึกว่าไม่น่าใช่ Phantom ไม่น่าใช่ Phantom แล้วก็นี่เพราะว่า เห็นเงาอ้าวเหี้ยกล้องไปไหนอ่ะหยิบไปแล้วเหรอ
<laughs> กูเออกูหยิบมาแล้ว ไปใช้แล้วกูจะถือมาทำไมอีกวะ
ว่าหาอยู่ เอ่อจุด
ไป กูเอา อันนี้ไปอีกแล้วกันไอ้ dot projector เนี่ย
เทียม
ไป
เอาขึ้นเอาจานดาวเทียมไปเรารู้ว่า
โอเคโอเค
ตาคอมพิวเตอร์ด้วยแล้วกัน หาไอ้ ไมลิง ห้า สิบ นี่ห้า ห้า
ไออันนี้อยู่ไหนอะ อ๋อ เนี่ย
Are you hear me?
อืม
Hey, are you hear me? Are you hear me?
อุณหภูมิไม่ใช่แล้วล่ะ
Give me some, uh, give me something. Talk with me. Talk with me. Okay? Okay.
ตอบปะ ไม่ตอบเลยเหรอ กลับไปดูอันนี้ใหม่ก็ได้ปะ
ไม่ขึ้นด้วย
ขึ้นเท่าไหร่
กูพูดไม่ขึ้นด้วยไม่ขึ้นเลย
เอาไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเลย
เดี๋ยว Master Room
มึงลอง
อ๋อ
ใช่มันมันยาวมันยาว
โหศูนย์จุดห้า ยาวแบบ
มันกว้างมันกว้างอย่างวะ
ค้างเลย เหลืออีกห้องหนึ่งวะ
โอ้
เดี๋ยวกูลองเอาอุณหภูมิไปจ่อยอีกห้องหนึ่ง
หรือเป็นเสียงหรือเป็นเสียงไอ้วิทยุวะ
ไม่รู้อะ
หรือเป็นเสียง spirit box วะ
น่าใช่
แต่กูแต่ดูแล้วไม่น่าจะใช่ Phantom อะ ดูดิ มีที่อะไร ไม่มีอะไรเลย
เออ ขนาดไอเมเจอร์นะฮะ
อ้าว กูเข้าไปพูดเมื่อกี้มึงไม่ขึ้น กูออกมามันขึ้นถึงห้าแล้วมันตอนหนัก
โอเค
ใช่
เมื่อกี้กูเห็นเงาขาวๆวิ่งผ่านก็อ้าวอ้าวนี่กูเห็นอีกแล้ว แต่ถ้ามึงดูดีๆมันจะมีเงาขาววิ่งมาเลยเว้ย เราต้องรอหน่อยอะ มันจะมีเงาขาววิ่งผ่านกล้องมาเลยเว้ย
มึงมึงปิดไฟดิไฟหน้า ปิดไฟสาย
โอเค
เอากูออกเลยจอกูด้วยไม่เห็น มันวิ่งผ่านตรงไหน
เมื่อกี้กูเห็นก่อนมึงเดินมา เห็นไปสองรอบแล้ว มันจะวิ่งแบบเป็นเงาขาววิ่งไปเลยอะไวมากอะ
ขนาดขนาดตัวประมาณไหน ผู้ใหญ่ปะ
ใหญ่อยู่นะเนี่ยเห็นปะเออเออคาน
นี่ไงเห็นละนะนะ
ไอ้เหี้ย มีคานด้วย
เพราะว่าใช่ตัวเดียวที่กูเจอ ที่ที่แม่งเดินที่แม่งเดินบนเตียงตรงตรงนี้เลยที่ที่มึงเห็นเนี่ยตรงเนี้ยแม่งอยู่ข้างๆแบบยืนอยู่บนเตียงอ่ะแบบครึ่งตัว
อ๋อ อ่ะ อย่าง อย่างที่สองนะ มี dot projector เว้ย อ่ารู้แล้ว
โอเคมีดอน เดี๋ยวมันเดินผ่านกล้องนะได้เดินผ่านนั่น
ใช่ มันถ้ามันเดิน dot projector อะ เวลาเราใช้อ่ะ แล้วเราก็เกิดพบกล้องอ่ะ ถ้ามันมี มันจะเป็นเงาขาวๆ เราเห็นในกล้องเลย
บัญชี ดูเดียว
เป็นห้องบัญชี ถ้า ถ้า dot projector ไม่ถูกก็ไม่รู้อะ
กูรู้สึกว่าไม่น่าจะใช่ Phantom
เออ
แป๊บนึงนะถ้าลองลองหัว
ก็ตัดตัดไปเหลือ
เหลือ
โกเลียวแล้วก็บัญชี
Banshee กับ Goryo ลองไปดูดิว่า ว่าคู่มันมีอะไรบ้าง
บัญชีนี่จะกลัวอะไรนะ กลัวไม้กางเขน
อี เอ็ม เอฟห้า แล้วก็ Banshee Banshee จะมีอะไร Banshee จะมี Banshee จะมี Spirit Box แต่ Spirit Box ไม่พูดเลยอ่ะ
หรือต้องรอเปล่า
มึงลองมึงลองไปพูดดิ
อ่าได้ได้
แล้วถ้าถ้าเป็นถ้าเป็น Phantom จะเป็น Spirit Box กัน อ๋อ Banshee จะมี ghost orb
กดอึบแต่กด
แต่ในนี้ในนี้ไม่
ไม่มี
ไม่น่าใช่ Banshee
ตืดตืด
ตอนเนี้ยที่เดาที่เดาน่าจะเป็น Goryo แล้ว Goryo Goryo ต้อง อี เอ็ม เอฟ ห้าแต่แค่มันยังไม่ขึ้น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่งวิ่งผ่าน
ผ่านไม่หยุดเลยที่
เออ
มันยังไม่มี อี เอ็ม เอฟ ห้า
ใช่คือมันขึ้นสูงสุดสามเว้ย แต่อ่าเดี๋ยว spirit box ไป
เออ ลองมาดูต่อ
บัญชีกลัวไม้กางเขนใช่ปะ
อ่าเดี๋ยวอาจจะดู
มึงมีอยู่ที่ตัวปะ เดี๋ยวมันใกล้อ่ะ
อ่าทิ้งไว้อยู่นู่นหมดแล้ว
อ้าว โอเค
เขาบอกว่า
ไป
Banshee จะ อ่าล็อกเป้าหมายหนึ่งเดียวเท่านั้น
อ๋อก็คือเราเข้าไปสองคนไม่ไม่มี
แล้ว Banshee จะกลัวจะกลัว crucifix มาก มากกว่าผีตัวอื่น ไอเกีย Banshee จะ mark kill อ่ะ
มาคิว ก็คือเราอยู่สองคนไม่เป็นไรใช่ปะ
เออ ถ้าเป็น ไม่อยู่สองคนมันจะฆ่าคนที่มัน mark ก่อน
อ๋อ
ไปว่า คือมันเหมือน
อ่า
Butterfly ที่ล็อกเป้าอ่ะ พอล็อกเป้าเสร็จปุ๊บมันก็ไปต่ออ่ะ เอ่อ มีไหมคือพอจะเอาเข้าไปได้ หลุดไม่เกี่ยวแล้วเพราะว่าไม่มีไหม
โอเคเดี๋ยวกูลองไปพูดดู
เออเหลือเหลือเหลือพูดกับ เหลือพูดกับโค้ช โค้ช โค้ช โค้ชไม่น่าจะมีแล้วอ่ะว่า
ไป แต่ถ้ามัน
คือขอให้แน่ใจรอรอ
จะมี โอ้ แต่ดูจากทรงแล้ว Ghost Orb ขนาดนี้ไม่น่าจะมีนะถ้ามีก็ขึ้นแล้วนะ ดูอีกกล้องอีกฝั่งหนึ่งดิ
เออไม่น่าจะมีละเดี๋ยวตัด ghost ไปก่อน
ดูอีกฝั่งหนึ่ง
แต่ ghost orb ถ้าเป็น Banshee มันจะมี ghost orb แต่อันนี้ไม่มี
เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีนะ คือมันเล็กมากเลยวะ
ไม่รู้อ่ะ มันไม่น่าจะซึมเข้าไปอยู่กับดอทได้
เนี่ยเห็นปะถ้ามันมีตามพวกอะไรที่มันมืดๆมันก็ต้องแบบ อาจมีขึ้นอยู่
หาย ต้องแบบพูดออกมาแล้วอ่ะ นะ เจ็ด
ฮะ
จะมีกล้องหน้าห้องว่าที่ตั้งเข้าไปข้างใน
กล้องหน้าห้อง ไม่มีนะ
เอาไปตั้งที่นี้
เอาไปอีกตัวหนึ่งเหรอ
ส่วนแม่ง ไม่ได้เกิดในห้องเกิดหน้าห้อง
ไป
อ่ะห้องดู
ไม่แต่มันเดินออกจากข้างในออกมาข้างนอกนะเท่าที่มันเดินผ่านกล้องอ่ะ
แต่มันจะเดินสองรอบอ่ะ ที่มึงที่เราจะเห็นคือมันจะเดินไปเดินกลับเลยแต่ไม่รู้ว่ามันไป มันไปมันไป มันไปตอนไหนหรือกลับตอนไหนอ่ะ แต่ส่วนมากจะเดินผ่านสองรอบเนี่ยเห็นป่ะพอเดี๋ยวเดี๋ยวพอตรงนี้จะหยุดเดี๋ยวมันจะเดินกลับ
เออ
พอหยุดปุ๊บเดี๋ยวมันจะมีรอบกลับ รอสักพักหนึ่ง
แต่ค่า Sanity เราลดลดเช้าก็มันเป็น Amateur นี่
น้อยมาก
<laughs> ถ้าเป็น Intermediate หรือว่า Pro เนี่ยก็ลดเร็วกว่านี้
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นแฟนถ้าเป็น Phantom หรืออะไรอย่างเงี้ยน่าจะ
เออ
น่าจะลดเร็ว ถ้าลดเร็วเอาเรื่องอยู่แต่ตอนนี้มันลดแค่ห้าเอง ถ้าเข้าไปเป็น Spirit Box ก็จะเป็นที่นี่ แต่ถ้าเข้าไปแล้ว
อ่ะ
เข้าไปแล้ว
เพราะว่ามันอาจจะเลือกคนตอบก็ได้
เข้าไปแล้วมี
ต้องลอง
อี เอ็ม เอฟ ห้า ตอนนี้เหลือแค่ อี เอ็ม เอฟ ห้ากับอ่า Spirit Box
Spirit Box อ่ะมึงลองเอากล้องกล้องไปตั้งหน้าห้องก่อน
ลองไป
อ่ะ Crucifix ก็อยู่ในนั้นใช่ไหม แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะอีกอันหนึ่งก็อยู่ในนั้นน่ะ
อยู่อยู่หน้าห้อง เอาเอาไปหรอ นี่
Are you here? Are you hear me? Hello? How old are you? Are you hear me? เอ๊ะมันเป็นเงาขาวๆผ่านไปเลย Are you hear me?
ถามมึงให้มันชุอัดตายดิ
Give us a sign. ไม่ตอบแล้วอย่างเงี้ย กล้องตั้งยัง ไม่ไม่ตั้งเป็นขาตั้งไปเลย
ปกติว่ามันขาตั้งได้อันเดียว แล้วตรงนั้นมันแคบกูเลยคิดว่าขาตั้งเอาไปทำไมก็ไม่รู้
อ๋อ ไม่ตอบอย่างงี้
ไม่ตอบไม่พูด
สองคนเนี่ยเราพูดกันสองคนแล้วไม่ตอบสักคนเลย ก็ไม่ใช่แล้ว
กูหลอก
ไปดู Ghost Orb ดิ
มีหน้านี้ หน้าห้อง หน้าห้อง มีหน้าอันนี้หน้ามีหน้า
อ่ะมึงดูกล้องไปนะเดี๋ยวกูดู motion sensor
เป็นคีย์เป็นห้าเลยเว้ยแต่ถ้ามันไม่ขึ้นเลย กูอ่านกูอ่านตัวเดียว
โกเรียวอ่านโกเรียวอะ
เดี๋ยวนะ เราไม่เจอเป็นตัวใช่ป่ะ
เออ มันเป็นวิญญาณใช่ไหม
กูกูกูมั่นใจว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์คือ Goryo ละว่ากูมาบอกว่า Goryo อ่ะจะเห็นได้เฉพาะ dot projector หรือไม่ก็ใช้กล้อง video camera เท่านั้นที่จะเห็น
อ๋อมันจะเป็นวิญญาณผ่านเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ บอก Goryo อ่ะจะโชว์ตัวแค่คาเมล่าเท่านั้น กับไอ้ แล้วคนอ่ะ คนผู้คนจะไม่เห็นมัน
เห็นเมื่อกี้กูเห็นผ่านอยู่
ไม่ไม่เห็นผ่านถ้าถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ได้ใช้ dot projector จะไม่เห็นมัน
อ๋อ
อะไรป่ะเพราะมันจะเดินผ่าน
เออ
dot มันเป็นวิญญาณเออแล้วถ้ามัน เลลิสตี perform
โอเค
แต่
ก็มั่นใจไปแล้วว่าเป็นโกเลียวกูว่าคิดว่าใช่
กูว่าใช่แต่แค่มันไม่อีเวนต์นั้น
เออ เออเพราะว่าไปโกเลียวนะ
เออ
ถ้าผิดก็ช่างมันยังไงก็อเมเจอร์แล้วไป ตอบแล้วกลับบ้าน
ว่า Phantom Phantom กูว่ามันก็ไม่น่าใช่เพราะว่าค่า sanity แม่ง
ไม่เกี่ยวเพราะว่ามันลดแค่นี้เอง
ลดลดน้อยมากเข้าไปอยู่ในบ้านนานนะ
เออ
แล้วแถมเจอเป็นตัวแบบนี้ด้วยแต่มันไม่ได้ออกมาเป็นร่างมันออกมาเป็นแค่วิญญาณ เพราะว่า Major เนี่ย มันกระจอกสำหรับเราแล้วเพราะว่าไม่ล่า
เออมันต้องอีก
เอ้ย Banshee ว่ะ
เอ้า
เอ้า มันมี ghost orb เหรอ
ไม่รู้แต่เราก็ ก็หาเอานะ
ก็ดูกล้องเขากล้องห้าตัว
เออ
ดูทุกตัวไม่มีที่อะไรเกิดขึ้นเลย เฮ้ย
หรือมัน เล็กมากเลยวะ
บั๊กวะ